สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรีวิวสามหกศูนย์ วันนี้ผมจะขอทำการ unbox นะครับตัว เอส แปด นะครับ ซึ่งเพิ่ง เปิดตัวไปหมาดๆนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นตัว เอส แปด นะครับ เอส แปด ธรรมดา ซึ่งตัวสเปคเนี่ยก็ขอ ให้ไปดูในเว็บเองแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึง ตัว S ตัว เอส แปด เนี่ยจะมากับดีไซน์ที่เขาเรียกว่า Infinity Display นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ และจะมีหนึ่งความจุเดียวนะครับ คือ หกสิบสี่ กิก ที่วางขายในประเทศไทยนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ โอเคครับ ก็ ก็จะแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ข้างในก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ จะแกะออกมา โดยตัวเครื่องที่ผมซื้อมาคือจะเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ ปกติจะมีฟิล์มแปะไว้นะครับ พอดีอันนี้ผมแกะเอาลองมาเทสก่อน ตัวเครื่องก็จะเป็นสีดำนะครับ ข้างหลังจะเป็นกระจกนะครับ ข้างหน้าจะเป็นกระจก Gorilla Glass ห้านะครับ กระจกตัวใหม่ของทาง Corning นะครับ รูปทรงสวยงาม แล้วตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ เป็น โอเค แล้วจะมีปุ่มที่เพิ่มขึ้นมา ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่า มันเป็นมันเงาเงานะครับ เป็นปุ่ม Bixby นะครับ ที่ผม Volume up Volume down นะครับ แล้วก็ปุ่ม Power โอเค จะมาดูนะครับว่าข้างใน มีอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว eject SIM นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นคู่มือธรรมดานะครับ โอเค ตัวที่จะแถมเข้ามาก็คือตัว Charger นะครับ Charger ตัวนี้จะเขียนว่า Adaptive Fast Charging นะครับ คือรองรับ เก้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์นะครับ เป็น Fast Charge ของทาง Samsung นะครับ ก็จะมีตัว Converter ให้นะครับจาก Micro ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เราจะมีแถม โอ ที จี มาให้นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มาดูส่วนของสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ สีดำนะครับ แล้วก็หูฟัง อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดของ เอส แปด เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นหูฟังของ เอ เค จี นะครับ ยี่ห้อชื่อดัง ที่มีชื่อเสียงทางด้านหูฟังและเครื่องเสียงนะครับ แล้วจะมีตัวสแปร์ ยางหุ้มหูฟังนะครับ มาให้ <coughs> ก็หมดแล้วนะครับ สังเกตได้ว่า วัสดุทุกอย่าง จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ผมจะขอจบการ unbox Samsung Galaxy เอส แปด ตัวสีดำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ